สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะหญิงได้เว็บมาใหม่นะคะ เพื่อนบอกว่าเป็นเว็บตรงแล้วก็ได้จริงอย่างแน่นอน หน้าเว็บเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูว่าจะได้จริงแตกจริงที่เพื่อนบอกไหม นี่ค่ะเดี๋ยวหญิงจะเล่นเกมนี้นะคะ ชื่อว่า Jack Frost เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแจกได้จริงหรือเปล่ามาเลย มาค่ะ เลือกบิดสัก100ละกันไป หมุนไปเลยจ้า ไปค่ะ มาแล้วคูณ5แล้วจ้าคูณ6ไปจ้าคูณ7ค่ะ8แตกแล้วค่ะทุกคน ปังมาก ไปค่ะ ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด ไปจ้า 3,000 แล้ว 3,500 4,000 4,000อะไร 4,880 แล้วค่ะทุกคนหูยปังมากเดี๋ยวลองมาถอนกันเลยดีกว่ามาถอนกันตรงนี้เลยนะคะ ว่าได้จริงไหมอ่ะกดมาเลยนะคะ ถอนเงิน ยืนยันการถอนไปเลยค่ะ ยอด 6,780 นะคะ มาดูกันว่าจะเข้าไหมเอ่ย เข้ามาแล้วค่ะทุกคนยอด 6,780 นะคะ บอกเลยว่าถอนไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ใครนะคะที่อยากเล่นนะคะ อย่าลืมแอดมาได้เลยนะคะที่ @SPTPGSlot ค่ะ